GITI สองสามห้า เข้าแล้วนี่ สำหรับใครที่รอคอยรอยคอนะ วันนี้เรามีมาจำหน่ายแล้ว ตอนที่คลิปที่เคยทำแบบคนนครศรีวันนี้ landing แล้วอาขาวพาซูมว่าเราเอายางอะไรมาย้ำอีกครั้งนี่ยางจากค่าย GITI ครับ เป็นรุ่น GAR แปดสองศูนย์ กับสเปคยอดฮิต สองสามห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า ตัวนี้เป็นผ้าใบ สิบสี่ ชั้น ชนิดไม่ต้องใช้ยางในลูกค้าใส่ได้เลย นี่เห็นไหมร่องใหญ่มาก ลูกค้าคนนครศรีที่เป็น เอฟ ซี เราบอกว่าตัวนี้ทางใต้นิยมมาก ใช้ดีใช้ทน รีดน้ำดีขี่นิ่ง ตัวนี้จบสุดเขาบอกอย่างนี้ผมว่าตอบโจทย์นะ เดี๋ยวแก้มยางต่อนี่ แก้มยางสวยนะลูกค้าสวยมาก GITI ครับ GAR แปดสองศูนย์ ครับ แล้วก็เป็นยางเบอร์ สองสามห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า นะลูกค้าเป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า นี่ มาใหม่ๆเลยสำหรับ GITI ตัวนี้ สองสามห้า เจ็ดห้า สิบเจ็ดจุดห้า สำหรับเรื่องราคาเป็นราคากลางเข้ากันทั่วประเทศ สามารถสอบถามได้เลยในช่องทางแชทหรือในคอมเมนต์ได้เลยสำหรับใครที่อยู่ในละแวกโซนปทุมราชไทยภาคกลาง สามารถวิ่งมาใส่ที่ปทุมธานีได้เลย หน้าร้านเราจะใส่ให้ฟรีเลย หรือแต่จังหวัดถ้าพี่ผมอยู่ไกลแต่หาซื้อไม่ได้ สามารถจะส่งให้ด้วย จะส่งให้ฟรีและมีเงินปลายทางด้วยเช่นเดียวกันจะได้ยาง GITI GAR แปดสองศูนย์ กับไซส์ สองสามห้า เจ็ดห้า สี่ห้า วันนี้จำหน่ายที่ปทุมธานีเริ่มเดือนไทย เท่านั้นครับ